ใช่ดูแลป่วยความเจ็บป่วยอย่างเดียวนะฮะ
ถ้าจะเป็นเรื่องของการดูแลจะเป็นเชิงป้องกันซะมากกว่า ตอนนี้ก็กำลังคุยกันเรื่องของสถานที่มีแนวโน้มก็คือว่าจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อไปสู่ ภูมิภาคหรือออกไปสู่ชายแดนจะอยู่บนเส้นที่เป็น corridor ครับเวลานี้กำลังนึกถึง East West Corridor แล้วก็ในอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันคือที่จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วก็คือของ มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับจะมีพื้นที่อยู่แล้ว
เมื่อมีเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วเนี่ย จะขนานกันไปให้มีเขตนวัตกรรมพิเศษ
ก็จะใช้องค์ความรู้ที่สามารถที่จะเอาต่างประเทศด้วยในประเทศด้วยเข้ามา แต่ทางอภัยภูเบศรเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องแพทย์แผนไทยและสมุนไพรอยู่แล้ว
ของที่ตั้งเนี่ยดูเรื่องรถไฟความเร็วสูง
คัดเลือกมา ก็จะมี ตัวอย่างที่เห็นความสำเร็จแล้วก็สามารถนำไปถ่ายทอดได้ค่ะ ก็จะมี
ทีนี้ฐานข้อมูลนี่จะเป็น
ค่ะ
อะไรที่อยู่ในคอมพิวเตอร์